ปัจจุบันโลกวิทยาศาสตร์มีความก้าวหน้าและพัฒนาขึ้นมากตามลำดับ มีการค้นพบสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติอย่างมากมายทั่วโลก และสำหรับวงการแพทย์เหล่านักวิทยาศาสตร์ต่างพยายามคิดค้นหาวิธีสร้างภูมิคุ้มกันโรคต่างๆให้กับมนุษย์เพื่อเป็นการป้องกัน บ้างก็คิดค้นหาวิธีการกำจัดและการจัดการกับเชื้อโรคร้ายแรงที่เป็นภัยคุกคามและฆ่าชีวิตมนุษย์มาแล้วอย่างมากมาย โดยเฉพาะมะเร็ง ซึ่งนับได้ว่าเป็นโรคร้ายแรงที่คุกคามและฆ่าชีวิตผู้คนสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลก และนี่เองคือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้วงการแพทย์ทั่วโลกให้ความสนใจกับการคิดค้นการเพิ่ม TH17 ซึ่งเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีความสำคัญต่อการป้องกันและชะลอการขยายตัวของมะเร็ง
มันเหนื่อย
เหนื่อยเพลียไปเลยไปไหนบลุกเลยครับ
ครับลุกขึ้นไม่ได้นะฮะ
ครับ ลูกเอามาหาหมอ มันก็มาหายครับ มันก็เป็นอิดเป็นอ่อนเป็นเพลียอย่างเก่านะครับ อยู่แม่สักเกินเดือนกว่าๆนี่ครับ แล้วเปิ้นส่งผมมาเอกที่สันปะตองครับ เปิ้นว่าเป็นก้อนเนื้อครับ
เป็นก้อนเนื้อ
ครับ
ที่ปอด
ที่ปอดถึงสองข้างครับ
ขนาด
7 เซนครับ
7 เซนติเมตร
เอาผมไปฉีดคีโมครับฉีดยาฉีดไปชุดแรก12 เข็มครับชุดที่สองได้5 เข็มครับ
อีก5 เข็ม
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
สุดลงเลยครับ เกียบปิกบ้านเก่าแล้วครับ แล้วหมอเพิ่นว่าน้องป่อน้องนี่จะอยู่ไปแฮมได้3 วันเด้อหมอว่าปอดป่อบดีแล้วลมหายใจมีน้อยไม่ได้นะหมอมาเอาแล้วหมอส่งปีกบ้าน กินไปประมาณสัก10 วันครับ
ประมาณ10 วัน
10 วันมารู้สึกว่าดีขึ้นกินข้าวลำขึ้นมาครับ
ผ่านมากี่เดือนครับ
6 เดือนมานี่แล้วครับ
6เดือนมาแล้ว
ผมกินมานี่ได้6 เดือนมานี่แล้วครับ
โอ้โห
ครับ
เดินทางมากรุงเทพเป็นยังไงบ้างครับ
มาเป็นอย่างมาเป็นอย่างครับ สบายดีทุกอย่างเลยครับ
สบายดีทุกอย่างนะครับ
ครับ